จบคอนทุกคน ความน่ารักของพวกเขาก็ยังเหมือนเดิม สองแสบนี้ก็เหมือนเดิมทุกคน กวนกันหยอกกันเล่นกันเออเหมือนเหมือนอยู่กันสองคนอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้จะพูดยังไงดีก็นั่นแหละ คือแบบ อืม แล้วใดๆวันนี้อย่าลืมนะ น้องมีงานอีกวัน เป็นงานงานทำบุญงานการกุศล การกุศลของกับพี่ลำเพลินของน้องไปทำบุญกันได้ทุกคน แล้วไปดูคอนมีคอนด้วย คืนนี้ ก็จะมีนุกปายลำเพลินโจอี้ แล้วก็ใครอีก เออทีเล็ก อืม ไปดูได้ ทำบุญแล้วแต่ร้อยหนึ่งไหมอืม แล้วแต่ เขา stream live อะร้อยหนึ่ง เงินทุกบาททุกสตางค์ทำบุญหมดนะคะ ทุกคนไปไปดูกันได้ ถ้าใครอยากซื้ออยากอะไรไปที่ Facebook ของลำเพลิน พิมพ์ไปที่ Facebook ของลำเพลินมันจะมีอยู่ มีลิงก์มีอะไรให้ซื้ออยู่ไปได้ค่ะ ดูสองแสบนี่เขาหยอกกันทุกคน อืม จบคอนยังเล่นกันหยอกกันอยู่เลย
พี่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 
เอ็นดูอ่ะ
เอฟ ซีทุกคนเนี่ย
แสบแสบทั้งคู่อ่ะทุกคน
ยังคอยให้กำลังใจกับน้องๆอยู่
แสบมากๆ บอกเลย
นะคะก็ขอให้น้องอ่ะ
น่ารักด้วย
โอ้ รับเงินมาแล้วห้าร้อยบาท
สุดยอดบรรยากาศครับค่ำคืนนี้
โอ้ no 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 ให้ปาย Happy Birthday ให้ Galaxy หน่อยได้ไหมครับ Happy Birthday to you
อย่านอกเหนือจากนั้นเขาบอกว่าอะไร ไป
เอช บี ดี
ให้
Galaxy หน่อยนะคะ
อ่ะจบพอนี่รับเต็ม
โอเค
ครับขอบคุณครับขอบคุณ ขอบคุณ
มา
วันนี้พี่บีใช่ไหมขอบคุณพี่บีที่ให้โอกาส นุกปายแล้วก็ให้โอกาสน้องๆอามิโคทุกคนขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หน้าเวทีและใน stream live ทุกท่านขอบคุณร้านสามวันสองคืน
สองคืนครับ
ที่ให้โอกาสพวกเรานะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ปลื้มใจและก็ดีใจมากที่นุกปายแล้วก็รวมถึงอามิโคได้มาอยู่ครบแก๊งคือไม่ได้อยู่ครบแก๊งแบบนี้นานมากแล้ว
ใช่ครับผม แล้วก็วันนี้ขอบคุณป้ายไฟทุกๆป้ายเลยที่มาส่งกำลังใจให้กับเรานะครับ
ครับ
เดี๋ยวขอเชิญทีมงานผู้จัดขึ้นมาเลยครับผม
ครับมาผู้จัดมาพูดนะครับ
มันมีชายอยู่คนหนึ่ง
ยังไม่จบอีกเหรอ
พอแล้ว พอแล้ว
ขอเสียงดังๆให้กับคอนเสิร์ต Memory of Love วันนี้ได้ไหมคะ ขอเสียงให้นุกปายดังๆอีกรอบหนึ่งแล้ว และที่สำคัญขอเสียงให้อามิโคด้วยค่ะ
ที่ เอฟ ซี ทุกคนเนี่ยยังคอยให้กำลังใจกับน้องๆอยู่นะคะก็ขอให้น้องอ่ะสู้ต่อไปนะ
อ่าในนามของผู้จัดนะคะมีช่อกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนในวันนี้เลยค่ะ ปรบมือเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมผู้จัดด้วยนะคะ
พูดน้อยอย่าง
อ่าให้น้องออฟน้องโอมนะคะน้องแก๊ปน้องโจนะคะน้องแจ็คกี้น้องมาร์ค และที่สำคัญนุกปายค่ะ
อ่าน้องโอม ครับ อ่าน้องบี น้องบี <laughs> นะครับขอบคุณครับพี่บีขอบคุณครับ
แล้วก็ ฝากงานต่อไปของพี่บีต้นไม้นะคะวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนกับเดี่ยวเต็มวงของนุ๊กธนดลและลิชแบนด์ค่ะ
ขอบคุณครับ
แล้ว แล้วก็ฝากที่สำคัญวันที่ สามสิบ มีนานะคะคอนเสิร์ตเดี่ยวของน้องปายปายโอริโอนะคะที่สามวันสองคืน ไหนใครจองโต๊ะแล้วส่งเสียงดังๆหน่อยเร็ว โอเค ขออนุญาตถ่ายภาพร่วมกันนะคะ อ่าข้างหลังอ่าถ่ายรูปรวมกันหมดนะคะด้านล่างนะคะเตรียมท่าด้วยนะมา อ่ารบกวนเปิดไฟให้หน่อยได้ไหมคะ อ่านั่งครับแก้มแดงๆอ่าแก้มแดงสามสี่ อ่าหัวใจหน่อยหัวใจสูงๆหน่อยค่ะด้านหลัง จีบกัน โอเค ไป ขอเสียงปรบมือดังๆให้นุกไปและแก๊งอมิโคอีกรอบหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะให้น้องพักสักครู่นะคะแล้วก็เราน้องจะรับของด้านหน้านะคะจุดเดิมนะคะด้านหน้าตรงที่จอดรถนะคะ พักก่อน เราขออนุญาตแบ่งเป็นโซนนะคะโซนแดงโซนเหลืองแดงไปก่อนนะคะใครมี wristband สีแดงนะคะแล้วก็เป็นสีเหลืองแล้วก็สีเขียวสีม่วงบัตรยืน โล อ่ะลืมเดี๋ยวเรียนเชิญพี่ติ๊กร้านสามวันสองคืนขึ้นถ่ายรูปหน่อยค่ะ มาทีมงานร้านสามวันสองคืนนะคะขอบคุณสถานที่ดีๆนะคะ เราเจอกันรอบที่สี่แล้วนะพี่ใช่ไหม รอบหน้าพี่ติ๊กบอกว่าให้สถานที่ฟรีก่อย อ่ะถ่าย ไป ถ่ายรูปหน่อยลูก อ่ะน้องๆศิลปินถ่ายรูปกับเจ้าของร้านหน่อยนะคะ เอาช่อลงก่อนไหม ของใคร ให้ใคร อ่าน้องๆศิลปินถ่ายรูปกับเจ้าของร้านหน่อยนะคะ อ่าเรียนเชิญพี่ติ๊กแล้วก็ทีมงานร้านสามวันสองคืนนะคะ
ใครตอบตัว I คือถูกนะฮะเฉลยนะครับ ตัวที่ สาม คือตัว I นะครับ เดี๋ยวผมให้ทีมงานแคปหน้าจอไว้ ใครตอบ ตัวมีตอบตัว P ตัวอะไรกันมาเยอะมากผิดนะครับ ต้องเป็นตัว I พิมพ์ใหญ่เนาะ เดี๋ยวรอลุ้นนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นเนาะ
สวัสดีครับ พรุ่งนี้พี่นกเตะบอลเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ฮะ
พี่ไปทันก็พี่ไปทันก็เตะ แต่ว่าก็ตั้งใจจะไปเตะบอลนั่นแหละ เออพี่ไม่อยากพูดว่าเตะบอลเดี๋ยวเขาก็ว่าพี่
ทำไมอ่ะ
มีแต่เตะบอลไม่
ได้ผมไปเชียร์ด้วย
ตั้งใจทำงานตัวเองอีก
ได้ผมไปเชียร์
ไปไหม เองเตะบอลเป็นไหม แล้วเองจะไปถ่ายอันนี้ใช่ไหม
ใช่
เออ
เดี๋ยวไปเชียร์พี่นุกพรุ่งนี้
เออพี่ไม่อยากพูดว่าพี่จะไปเตะบอลเดี๋ยวเขาว่าพี่
เอ้า
ทำเล่นมีแต่เล่นไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวไปทันก็เตะไปไม่ทันก็เตะ
Happy birthday to you นะตอง
ครับ
ขอให้มีความสุขมากๆนะลูก
ครับ
ก็วันนี้ขอบคุณ live stream สามพันเจ็ดร้อยท่านด้วยที่มา
เอ้าผมต้องเป็นลูกมึงดิ
ลูกเลย เมื่อเกิดอายุอายุสิบเก้าแล้วนี่
เป็นลูกมึงดิ
ก็ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณทุกคนมากๆใน live stream สามร้อย สามพันเจ็ดร้อยท่านที่มาให้กำลังใจพวกเราชาวอามิโคทุกคนนะครับรักและคิดถึงทุกคนนะสวัสดีสวัสดี
ยืมท่าพี่ปายเต้นด้วยนะครับ
ฮะ
ท่าพี่ปายเต้นวันนี้